สวัสดีครับผม จ่ากุ๊กลูกอีสานครับพี่น้องครับ นะผม คลิปนี้พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยทางดินนะผม สำหรับตัวนี้เป็นระบบลดต้นทุน ลดต้นทุนแบบใดนะครับผม ก็คือการเฮ็ดปุ๋ยเอง ผมนะผมก็เฮ็ดปุ๋ยเอง เป็นปุ๋ยหมักนะผม ก็มีเคมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาผสม แต่ว่าก็คือยังเป็นการระบบลดต้นทุนอยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมเฮ็ดปุ๋ยใส่เองพี่น้อง มื้อนี้ผมมาเฮ็ดให้ทางดิน ก็คือบ่ให้เสียประโยชน์นะผม เสียประโยชน์เรื่องการให้ปุ๋ยทางดิน เรื่องการเฮ็ดปุ๋ยหมักพี่น้อง ผมเฮ็ดปุ๋ยหมัก ตัวนี้เป็นถังที่ผมเฮ็ด ผมเอากรองน้ำ กลั่นน้ำเอาไปใส่แล้ว ใส่ในแปลงนี่แหละนะผม ตัวนี้เป็นสูตรผลไม้สีเหลืองนะครับ ก็สิมีกล้วยสุก บักกอสุก ข้าวสุก น้ำซาวข้าว บักนัด แล้วก็ฟักทองนะครับ คือถ้าบ่มีอันใดอันหนึ่งก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับผม ถ้าบ่มีอันใดก็บ่เป็นหยัง คือนี่ผมมี เป็นวัตถุดิบที่เราหาได้นะครับผม ณ วัตถุดิบที่เราหาได้ มันก็สิเป็นการ ถ้าเราหามาได้ มันก็เป็นการที่เราบ่ได้ซื้อ มันก็บ่แม่นการ มันก็เป็นการลดต้นทุนนะครับ แล้วทีนี้พี่น้องเบิ่งประสิทธิภาพที่ผมใส่ เอามาใส่ทางใบ ผมฉีดทางใบไปหกครั้งนะครับผม 1 ถึง 3 เดือนผมสิใส่สูตรนี้ล่ะ สร้างต้นสร้างใบ ที่นี่เป็นเหลือกาก กากนี่ก็เข้มข้นแม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าเข้มข้นบ่ สิ่งที่ผมเอามาหมักนี่เข้มข้นขนาดเลยนะครับ คือแล้วก็ผมก็เอามาใส่ทางดิน ผมก็คิดแล้วก็ผมก็เอามาใส่ทางดิน แล้ววิธีใดที่ผมสิเอามาใส่ทางดินได้ ผมก็เลยเอามาผสมดินนะผม เป็นกากเป็นน้ำ แล้วบัดนี้ครึ่งหนึ่งเด้ เนี่ย ครึ่งหนึ่ง บัดนี้ผมเอาดินใส่แล้วเนี่ย แต่ว่าคือมันสิเละจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ถ้าพี่น้องอยากแบบกำหว่านง่ายๆ ก็ใส่ดินเข้าไปหลายๆ กว่านี้ ให้มันแข็งๆ ไปเลย แต่ว่าผมก็ใส่ระดับนี้ก็ยังพอได้อยู่ แต่ก็บ่แน่ ผมก็อาจจะเอาดินมาใส่อีกอยู่นะครับ เอาดินมาใส่อีกเพื่อที่ให้มันแข็งๆ กว่านี้ แล้วเฮาสิกำหว่านง่ายนะครับ ก็นี่มันก็ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นผลดี เพราะว่าช่วงอายุมันตอนนี้ก็รากฝอยก็หลายเต็มเลย เหมาะที่สิให้ทางดินพร้อม เพราะว่ารากฝอยเขาเต็มพื้นเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วคือเนี่ย อายุ 2 เดือนกับอีก 19 มื้อตอนนี้นะ น่าให้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารากฝอยเขาเต็มอีหลี พี่น้องที่มีทางให้ปุ๋ยทางดินก็ให้ตอนช่วงนี้อายุนี่ก็พอดีเลยนะครับผม ก็แต่ว่าของผมเนี่ยก็เป็นลดต้นทุนเนี่ยพี่น้องที่บ่มีทุน ที่ยังบ่กล้าที่สิลงทุน ฝากพี่น้องเข้ามา เบิ่งมาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมกำลังเฮ็ดระบบลดต้นทุนแบบสุดๆ นะครับผม เฮ็ดลดต้นทุนแบบสุดๆ เลย แปลงนี้ 5 ไร่ อายุ 2 เดือนกับอีก 19 มื้อ ผมใช้งบประมาณไปอยู่ที่ 120 บาทนะครับ งบประมาณปุ๋ยนะครับ 120 บาทนะครับผม งบประมาณปุ๋ย 120 บาท แต่ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งผม ติดตามผม ถ้าย้อนเข้าไปเบิ่งก็ ผมก็ติดตามมาให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าประสิทธิภาพมันเป็นแบบใด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ก็ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้าย้อนไปเบิ่งก็ได้นะครับ ครับ ก็เนาะ ก็เห็นกันอยู่เนาะ ว่าผมก็เว้ามานี่ล่ะ ว่านี่ล่ะประสิทธิภาพมัน แล้วก็ที่สิ่งที่ผมมาหมัก แล้วพี่น้องคิดว่าสารอาหาร ธาตุอาหาร ที่อยู่ในกล้วย ในข้าว ในอิหยังต่างๆ เนี่ย มันมีคุณประโยชน์หลายบ่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เอามาให้เขา อันนี้คือความคิดของผมไปก่อน ไอ้ประสิทธิภาพนี่ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งแล้วอาจสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะ พี่น้องที่ยังบ่มีทุน แล้วก็บ่มีทุนหลาย แล้วก็ยังบ่กล้าที่สิเสี่ยงที่สิเฮ็ดเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้มันสำปะหลังมันเฮ็ดมันยากนะครับผม แล้วก็มายากแล้วยังบ่พอ ยังหลายอย่าง กลไกการตลาด โอ้ ปัญหาอย่างหลายเลยพี่น้อง สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้ เซฟตัวเองได้ที่สุดก็คือการลดต้นทุนนี่แหละพี่น้องนะครับ เนี่ยผมก็ลดต้นทุน ผมพยายามทดลองเฮ็ดอยู่นะครับผม ก็มาติดตามมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มาพูดคุยกันอยู่ในนี่แหละพี่น้องนะครับผม มาคุยได้ สอบถามได้ แล้วก็แนะนำได้นะผม ผมก็พร้อมที่จะแนะนำเสมอ เพราะว่ามันบ่มีผิดถูกกับพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดอันใดได้ อันใดแบบใดแบบใดก็แนะนำบอกกันได้ครับ นะครับผม ก็นี่แหละมาพัฒนาไปนำกัน เพื่อที่เฮาสิเฮ็ดมันสำปะหลังแบบยั่งยืนต่อไป โดยที่บ่ต้องมาร้องโอดโอยเวลาที่เจอกับปัญหาอิหยังต่างๆ นะครับ เนี่ยเฮาก็สิได้สบายใจ สำหรับ 120 บาทอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เอา นี่แหละผมก็เฮ็ดประมาณนี้ เนี่ย แล้วผมก็สิเอาไปหว่านเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการหว่านนะครับผม ว่าผมหว่านแบบใดเนาะ ครับ นี่แหละครับ ก็ตักมาประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งตอนมะกอตอนนี้ <laughs> บ่เป็นหยัง ตอนมะกอเนี่ยพี่น้อง หว่าน เขาก็หว่านไปจังซี่ล่ะ คือฮากฝอยเขาจะอยู่นำพื้นดินเต็มเลยนะครับผม ผมก็จะย่างหว่านไปจังซี่ล่ะ ได้กิน บางใดได้กินก็โอเคไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็ฮากฝอยมันก็อยู่เต็มอยู่แล้ว หว่านไปแบบนี้ซื่อๆ หว่านไปนำร่องนำหยังเฮาจังซี่ล่ะ ผมก็จะย่างไปเรื่อยๆ จังซี่เนาะ ย่างไปจังซี่เรื่อยๆ พี่น้อง นะครับผม เอา ก็สิประมาณนี้ล่ะนะครับ สำหรับปุ๋ยทางดินนะ ผมก็ฝากมาติดตามมาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมาติดตามเบิ่งกันนะครับผม สำหรับตัวนี้ ระบบลดต้นทุนเต็มที่เลยสำหรับแปลงนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องนะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ คลิปนี้จ่ากุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม